Olá Sião สวัสดีสยาม ข้าอัลฟองซูเดอบูแกเกอร์ อุปราชรัฐโปรตุเกสแห่งอินเดียณเมือง ถ้าอยากรู้ว่า ข้าเป็นใครและมีความสำคัญอย่างไรกับประวัติศาสตร์ ห้าร้อย ปีไทยโปรตุเกส มาพบกันได้ที่ Olá Sião ห้าร้อย ปี ไทย-โปรตุเกส ณ มิวเซียมสยาม ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายนอ๋อ หยุดทุกวันจันทร์นะ <laughs> แล้วพบกัน